ภาษาหน้ามือซื้อนี่บ่ได้ย่านนะก็จะบอกให้แต่กินยังกินมันตัวภาษาหน้ามือซื้อนี่บ่ได้ย่านนะก็จะบอกให้แต่กินยังกินมันตัว มาโพดมาวายกันคักแน่แท้ แล้วคนมาของกระอันของกระตืน ของกระตืน ภาษาหน้ามือซื้อนี่บ่ได้ย่านนะก็จะบอกให้แต่กินยังกินมันตัวภาษาหน้ามือซื้อนี่บ่ได้ย่านนะก็จะบอกให้แต่กินยังกินมันตัว ภาษาหน้ามือซื้อนี่บ่ได้ย่านนะก็จะบอกให้แต่กินยังกินมันตัว
สิไปย่านอย่างเราบ่แม่นหมาบ่
มามาโดด
บ่แม่นนี่บ่แม่นสารนี่
อ่ะ
สารใหญ่พุ่น บ่แม่นสารนี่เด้บ่แม่นนี่เด้ เดี๋ยวไปคิดยากซ้ำน้ำ ทุกคนได้แอร์เด้พี่น้อง เต็มมาแล้ว
หัวใจ คนเรามันใจใจอยู่แล้ว บอกให้ นะพี่ ฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้ เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ ทำ challenge ได้ของรางวัลใหญ่โดดน้ำแล้วนะจ๊ะจะบอกให้ ฝากถึงพวกที่ว่าสีโดสีโดสีโดจับมือกันเมื่อคืนนี่ฉันหาเบื้องคลิปหลอกเรื่องกันนะคะถือไว้ เดาดู
ช่วยด้วย
เอ๊ะ
ไปเร็ว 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 ไปเร็ว
ไว้ใจไหม ไว้ใจพ่อ โอ้ย
พอคืนพอคืน
นี่ตัว
เอาอีกแค่สิบเครื่องกันเลยเจ๊ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จบ ไม่อยากว่ากันเมือง หนาวบ่บาดนี่หนาวบ่ หนาว ไปไปหนาวหนาว หนาว
เรียนไปเร็วเรียนไปเร็ว เรียนไปเร็ว เรียนไปเร็ว